สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์โพสต์ของ Facebook นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ-TH นะครับ ก็จะเจอเว็บไซต์ KMM แบบนี้นะครับ ก็เพื่อนๆคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ พอเพื่อนๆคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่หรือใครยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็สามารถมากดสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ โดยใส่ชื่อผู้ใช้งานเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อีเมลหรือ Gmail ก็ได้นะครับ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านด้วยนะครับ จากนั้นก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอเพื่อนๆสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีประกาศอยู่กลางจอแบบนี้นะครับ เป็นตัวหนังสือเลื่อนๆแบบนี้นะครับ หากใครไม่อ่านนะครับ ก็อาจจะพลาดโอกาสได้นะครับ เพราะจะเป็นประกาศสำคัญหรือบางครั้งก็จะเป็นการลดราคาของบางบริการด้วยนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นยอดเงินคงเหลือของในเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ ว่าเติมยังไงมีกี่ช่องทางนะครับ ด้านซ้ายนี้จะเป็นบริการทุกบริการนะครับ ที่ทางเว็บไซต์มีให้บริการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายทีละอย่างให้ฟังเลยนะครับ ด้านบนนี้นะครับก็จะเป็น แพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มที่ทางเว็บไซต์มีให้บริการนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์นะครับ ให้เรามาคลิกที่ Facebook นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะให้เพื่อนๆเลือกเป็นบริการแนะนำนะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของบริการนะครับให้เพื่อนๆเลือกเป็น แชร์โพสต์นะครับ Facebook นะครับ จากนั้นนะครับก็อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนแล้วก็นำลิงก์มาใส่ได้เลยนะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่ก็ง่ายมากนะครับ ให้เราไปที่โพสต์ที่ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ หรือโพสต์หรือรูปภาพก็สามารถ ทำได้นะครับ คลิกตรงวันหรือเวลานะครับ แล้วก็ตรวจสอบสถานะด้วยนะครับ ต้องเปิดสาธารณะทุกครั้งนะครับ หากทำการปั๊มเสร็จแล้วสามารถปิดได้ตามปกตินะครับ จากนั้นก็คัดลอกนะครับ มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่ 100 แชร์นะครับ 100 แชร์ก็แค่ 7 บาทเองนะครับ จากนั้นก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นประวัติการสั่งซื้อที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ทั้งหมดก็จะรวมอยู่ในนี้นะครับ ก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อนะครับ ปริมาณค่าบริการราคานะครับ บริการที่เราได้ใช้ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ตอนนี้รอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายอย่างอื่นกันบ้างนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ ใครสะดวกทางไหนก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ก็จะมีสแกน QR code นะครับ โอนเงินผ่านธนาคารนะครับ True Money Wallet อังเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ จะมีให้เราเลือกถึง 4 สกุลเงินด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น BTC ETH BCH แล้วก็ USDT นะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money โดยใช้เหรียญ USD นะครับ ต่อมานะครับ แอปพลิเคชัน ทางโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นของ Android นะครับ ตอนนี้ส่วน Apple จะอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ครับ สามารถมาคลิกดาวน์โหลดได้จากหน้านี้เลยนะครับ บริการนะครับก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่มีทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถ search หาค้นหาได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการจะ ปั๊มอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของแต่ละบริการนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้จากด้านหลังนี้นะครับ แล้วกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ มี คำอธิบายบอกนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับก็สามารถ คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ หากมีการสมัครผ่านลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ 5% นะครับ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกแบบนี้นะครับ มีรายได้รวมนะครับ แล้วก็ได้รายได้ ยอดที่รอจ่ายนะครับ สามารถ กดส่งเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นวิธีการติดต่อแอดมินนะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมีการติดต่อสามารถติดต่อแอดมินได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีการ ติดต่อแอดมิน 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ LINE ID นะครับ สามารถแอดไลน์ไปคุยกับแอดมินได้นะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นการ เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวเรื่องนะครับ เลือกหัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็หัวข้อเรื่องที่เราเลือกนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความหรือแนบรูปให้แอดมินได้นะครับ แล้วกดส่งตัวนะครับ แอดมินก็จะมาตอบข้อความจะอยู่ด้านซ้ายนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าบริการที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดแชร์เราก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไวมากๆนะครับสำหรับบริการนี้ใช้เวลาไปไม่ถึง 2-3 นาทีเองนะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการยอดแชร์ก็ลองทำตามกันดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับ